สวัสดีค่ะ แอดมินมาแนะนำเป็นรถ Toyota Hilux Vigo แคป นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทค่ะ เครื่องดี แอร์เย็น คัสซีสวย เกียร์สมบูรณ์ ภายในสวย สีตีอาบน้ำนะคะ เอกสารชุดโอนครบค่ะ มาพร้อมกับคอกสแตนเลสด้วยนะคะทุกท่าน ขายตามสภาพนี้เลยนะคะ เชื้อเพลิงเป็นเบนซินนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ เกียร์ออโต้ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท ราคาตัดเงินสดค่ะ ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถติดต่อดูรถทดลองขับกันก่อนได้นะคะ ที่ตลิ่งชันซอยสวนผัก ยี่สิบเจ็ด เบอร์ติดต่อเจ้าของรถแอดมินใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถโทรไปคุยรายละเอียดประกอบการตัดสินใจก่อนได้นะคะ ถ้าถูกใจนัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองค่ะ ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเอง สำหรับวันนี้แอดมินขอแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ